สวัสดีครับพี่น้องชาว Pes Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับผมจารย์ต้อง Pes Mobile เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาเปิด บอลดำหนึ่งลูกนะครับที่ได้ฟรีนะครับ แล้วก็เปิด ฟีเจอร์นะครับ ตามหาเด็กนรก นะครับ ซึ่งก็จะมีนักเตะ อยู่กี่คนเนี่ย ลองนับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ก็นำโดยนะครับ เด็กนรกนะครับ โอ้เอ็มบัปเบ้ สุดๆตัวนี้ร้อยหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ กูตัวครับคนนี้ก็สุดยอดครับ สูงร้อยเก้าสิบเก้าสไตล์ defensive goalkeeper ใช่ไหมครับ คนนี้ครับ มอเรล่านะครับเบลล่า ของอินเตอร์มิลานนะครับ ก็ นี่ครับคนที่ผมต้องการเลยนะครับ อุปาเมกาโนนะครับของบาเยิร์นมิวนิก โอ้โหน่าจะสุดๆนะครับ สไตล์อะไรเนี่ย บิวอัพนะครับสไตล์บิวอัพ คนนี้ครับเด็กอาร์เซนอลครับโอเดการ์ดต้องมีครับต้องมีครับ แล้วก็นี่ครับ ปาวานปาวอนใช่ไหมครับปาวอนของโบคาจูเนียร์นะครับ ง่ายเทเฟสครับเทเฟส นักเตะ บราซิลเซนเจน เทเฟสมาแล้ว ถ้าใครต้องการมาเปิดได้นะครับส่วนคนนี้ครับ เปาโลซาลาเบียนะครับ เปาโลซาลาเบีย คนต่อไปอันนี้ใครครับเนี่ย คาริต้าคานะครับ เป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับคนนี้ครับโอ้โหผมอยากได้คนนี้นะครับ กาเลเกอร์ครับ คอนเนอร์กาเลเกอร์ครับอันนี้สุดๆเลยครับทีมชาติอังกฤษนี่ คนสุดท้ายนะครับแบ็กซ้ายนะครับอเล็กโมเรโนนะครับ โอเค มา เปิดบอลดำก่อนนะครับ เปิดบอลดำก่อนไป ดูครับว่าจะได้ใครนะครับ บอลดำประเทศอังกฤษนะครับ เท้าซ้ายโอ้โหเสื้อแมนซิตี้มาเลยนะครับเนี่ย นี่ ใครครับ โฟเดนไหมเนี่ย โอ้โฟเดนครับ ทีมชาติอังกฤษนะครับ โอเค ก็ได้อยู่ มาครับคนแรกครับเป้าหมายคือ คนนี้ครับ ที่ผมถึงได้ครับ ก็คนนี้ครับที่ผมถึงได้ครับ แล้วก็คนสุดท้ายผมต้องการคนนี้ครับ หรือไม่ก็คนนี้ก็ได้ครับ มาดูครับว่าจะได้ตัวที่ต้องการสักตัวไหมนะครับไปครั้งแรก ไปกัน ปั๊บ ปั๊บเขาให้ มาครับ ประเทศอะไร เอาครับไปเลยครับบาเยิร์นมิวนิกแน่นอนครับโอ้โห มาเลยครับตัวที่ที่ต้องการครับ ตัวที่ต้องการมาแล้วครับหนึ่งครับผม สุดหล่อ สุดหล่ออุปาเมกาโน เนี่ยฮ่าทำฟูลบาเยิร์นนะครับสุดๆครับคนนี้ นะครับคนที่สองครับ ดูคนที่สองนะครับ ไป จะได้ใครครับ อย่าซ้ำก็พอครับคนนี้ อ่าไม่ซ้ำแน่นอนครับประเทศสเปน เท้าซ้ายโอ้โห โมเรโน่แน่นอนครับ นี่เป็นโมเรโน่นะแบ็กซ้าย โอเคไม่ซ้ำก็ดี อันนี้ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการ ผ่านไป มาครับตัวสุดท้ายออกให้หน่อยครับเทเฟสก็ได้ หรือกาเลเกอร์ก็ได้นะครับหรือ จะให้เอ็มบัปเป้ก็ได้ที่ผมต้องการนะครับ มาครั้งสุดท้ายไป ไปกัน ลุ้นครับ อย่านะ โอ้โหซ้ำแน่นอนเลยครับเนี่ย โอ้โหกูตัว กูตัว มาจ้าไม่ซ้ำถือว่าไม่เกลือนเจ๋อ โอเค โอเคนะครับสามตัวผมได้อุปาเมกาโนนะครับโมเรโนแล้วก็ทิบูกุตัวนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องจารย์ต้องเป็นโมบายด้วยนะครับ พบกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ